สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แม่ครูนภาพรกับน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรนะคะ เป็นจั่งใดคะมื้อคืน สุดอลังการงานสร้างกับการถ่าย MV ลำเพลินไอดอลโชว์เนาะ ที่สิปล่อยเพลงวันที่ 22 กันยายน อีก 2 มื้อ มื้อนี้วันที่ 20 เนาะ มื้ออื่นก็คือวันที่ 21 ก็คือปล่อยเพลงฮักสาวคาวแม่ และทีนี้ทางพ่อโจเนาะ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้เฮ็ดช่องขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นช่องสาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เป็นช่องของพ่อโจนั่นแหละค่ะ เป็นช่องของทีมงานสาวน้อย แต่ว่าน่าจะเพราะว่าเวลาลงเพลงลงไปในช่องหลัก ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงไปแล้ว หลังจากที่เพลงน้องอุ๋งอิ๋งลงไปอะค่ะ ก็คือมันถูกปิดกั้นหรืออิหยังก็ซ่างเนาะ ที่เฮาค้นหาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งบ่เจอ มันก็เฮ็ดให้ผลกระทบเนาะ ก็คือมีผลกระทบแหละค่ะ ก็คือเฮ็ดให้ยอดวิวอาจจะบ่ค่อยขึ้นปานใด หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนมากแล้วก็สิเป็นการถ่ายทอดสด หรือว่าสิเป็นการลงคลิปแบบเรียลไทม์ เวลาพ่อโจถ่ายหยังเฮ็ดหยังนะคะ ก็คือสิเป็นเรียลไทม์ ก็คือได้ลงไว้เลย ทางทีมงาน ทางบริหาร ทางพ่อโจนะคะ เอื้องคิดว่าเนาะ ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเฮ็ดช่องนี้ขึ้นมา สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะ เฮ็ดช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่สิลงเพลงโดยเฉพาะ เอื้องก็คิดว่าเป็นการดี เป็นการดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าจั่งสิได้แยกว่าอันนี้คือช่องเพลง อันนี้คือช่องเรียลไทม์ ถ่ายกิจวัตรประจำวันหรืออิหยังต่างๆ เอาไว้ลงอีกต่างหาก ตอนนี้ผู้ติดตามก็ไปหมื่นกว่าคนแล้วนะคะ ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ ไปซอยติดตามเนาะ เพราะว่าสิลงเพลงใหม่ทุกเพลงเลย ก็สิไปลงอยู่ที่ช่องนี้ ช่องใหม่นี้นะคะ ส่วนฮักสาวคาวแม่ก็ยังสิลงอยู่ที่ช่องอันนี้ก่อน ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องเดิมก่อนนะคะ ช่องหลักก่อน ก็ฝากพ่อๆ อุ้ย แต่ว่ามื้อคืนอลังการงานสร้างแฮง ผู้ใดได้เบิ่งถ่ายทอดสดนะคะ ชุดเอย เวทีเอย นักร้องเอย คือทุกอย่างแสงสีเสียงเอยเนาะ จัดเต็มมากๆ และที่ก็มีแหยมๆ มานะคะ ทางเสี่ยนนท์หรือทางพ่อโจ ก็มีแหยมๆ มาว่า สุดพิเศษเนาะ ก็มีอิหยังที่ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ติดตาม และก็มีอิหยังให้เซอร์ไพรส์มากๆ ก็ต้องท่าเบิ่งนะคะ ท่าเบิ่ง โอ้ วันที่ 21 ก็คือปล่อยเพลงฮักสาวคาวแม่ วันที่ 22 ปล่อยเพลงลำเพลินไอดอลโชว์ และก็วันที่ 23 ก็เปิดวงนะคะ เปิดวง และมื้อนี้อย่าลืมนะคะ วันที่ 20 ก็คือมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ กับการโหวตคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด อย่าลืมนะคะ ซอยกันโหวตมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว เพราะว่าสิประกาศผลวันที่ 27 เห็นพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับว่า น่าจะคิดว่าพ่อโจ กับน้องอุ๋งอิ๋งกับทีมงานน่าจะวางแผนกันแล้วล่ะค่ะพ่อโจสอนนุชอาจจะวางแผนไว้แล้วว่า น่าจะได้ไป เบิ่งงานชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะคะน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจน่าจะได้เดินทางไปเฮาก็มาท่าเบิ่งนะคะว่าสิเห็นพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งเดินพรมแดงคิดว่าน่าจะได้เห็นกันเนาะหรือว่าจั่งใดต้องท่าเบิ่งทางทีมสาวน้อยออกมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งนะคะว่าสิได้ไปหรือบ่แต่ว่าวันที่27ก็คือ ประกาศผลเฮาก็มาท่าลุ้นท่าเชียร์ไปพร้อมกันส่วนมื้อนี้เฮาก็ให้กำลังใจคือเก่าค่ะช่วยกันโหวตร่วมกันโหวตมื้อสุดท้ายแล้วเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเอื้องสิให้เบิ่ง ย้อนคลิปที่พ่อโจได้ลงไปนั่นแหละค่ะในช่องหลักช่องสาวน้อยโอ้แต่เมื่อคืนพ่อโจน่ารักแรงนะคะเพราะว่ามีหลายช่องที่ถ่ายทอดสดเกี่ยวกับ การถ่าย MV ทางช่องเสี่ยนนท์เองหลายช่องค่ะที่ถ่ายทอดสดอยู่เนาะแต่พ่อโจก็คือบ่กักนะคะบ่ได้บอกว่าต้องชมช่องสาวน้อยเพราะช่องสาวน้อยเองก็ได้ถ่ายทอดสดคือกันแต่พ่อโจน่ารักน่ารักอิหยังเพิ่นบอกว่าเพิ่นถ่ายเพิ่นบ่มีไม้เซลฟีเนาะบ่มีขาตั้งกล้องอะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้กล้องแบบกระตุกกระตักแหน่แต่พ่อโจก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยไปเบิ่งช่องเสี่ยนนท์ก็ได้ไปเบิ่ง ที่ผู้จัดการน้องคนขับรถพี่ตุ๊บตับเนาะที่ถ่ายอยู่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวไปเบิ่งช่องนั้นก็ได้เพราะว่ามันจั่งสิบ่กระตุกกระตักก็นะว่าจั่งเวลาคนย่างเทิงเวทีพ่อโจเพิ่นบ่มีไม้ขาตั้งกล้องเนาะเฮ็ดให้กล้องมันสั่นพ่อโจน่ารักค่ะคือแบบบ่มีกักเนาะก็คือให้ไปเบิ่งช่องอื่นก็ได้จั่งซี้ก็เป็นการโปรโมตทีมสาวน้อยคือเก่านะคะอย่างใดจั่งใดจั่งใดแล้วก็ตามพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับที่ไปติดตามชมก็คือติดตามชมวงสาวน้อยคือเก่าและคลิปแต่ขนาดเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ก็ได้ช่องที่เป็นเครือข่ายของสาวน้อยเองก็ได้แต่ว่าช่องตอนนี้ถ่ายทอดสดไป7ชั่วโมงเนาะเป็นแสนละค่ะก็ขึ้นมาแสนกว่าแล้วเนาะบ่แน่ใจว่าอาจสิติดแฮชแท็กอีกหรือเปล่าสำหรับการถ่าย MV เพลงหมอลำไอดอลโชว์ จั่งใดพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับก็ไปซอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็ไปติดตามแล้วก็อย่าลืมซอยกันโหวตนำเดี๋ยวถ่ายคลิปอยากให้เบิ่งเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะคะในการถ่าย MV เพลงเนาะโอเคค่ะคลิปนี้เอื้องก็สิออกไปข้างนอกคือกันพอดีหลานสาวเพิ่นมีประชุมผู้ปกครองเดี๋ยวไปแทนแม่เพิ่นนะคะน้องหมูแดงเดี๋ยวไปประชุมผู้ปกครองแทนเพิ่นก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้แต่งตัวโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ถอนครับ โอเคครับเดี๋ยวกล้องเจาะนะครับเดี๋ยวกล้องเจาะ สโมกไม่เอาแล้วนะครับ สโมกไม่เอาแล้วนะครับ สโมกไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวสั่งนะครับ ดอน น้องออมแอมครับขยับไปหาพี่เข็มหน่อย โอเค สุขยับไปหาบอสหน่อย ขยับไปหาบอสหน่อยโอเคขยับตามเลย ชูใจขยับไปหาพี่วัดหน่อย โอเค ชูใจขยับออกนิดนึง ออกนิดนึง โอเคครับ smoke ไม่ต้องแล้วนะครับพร้อมนะครับกล้อง speed 3 2 1ดนตรีมาเลยครับ ดนตรีเชิญเลยครับดนตรี เอาเลยครับ
กับพาเดาจนหาผิววัน หาเครื่องกับพาเดาจนหาผิววัน
Cut ครับ โอเคอีกรอบสุดท้ายนะครับโอเคครับไอซ์เข้าเลยครับ ไอซ์เข้านะครับ ขอทุก แล้วเราขอชิดเลยครับชิดตรงขั้นข้างหลังครับถอยหลังครับถอยหลังถอยหลัง โอเคครับตรงนั้นแหละครับโอเค ไม่ต้องมองกล้องนะครับมองมาข้างหน้านะครับไม่ต้องมองกล้องนะครับมองมาข้างหน้านะครับ โอเคครับกล้อง speed ครับ ท่อนเดิมครับ มองมาข้างหน้านะครับท่อนเดิม
มองท่านผู้ชม
โอเคครับ3 2 1
โยกไปเลย
Cut ครับรอบสุดท้ายนะครับโอเค cut ครับรอบสุดอีกรอบหนึ่งนะฮะพร้อมครับ กล้อง speed ครับ3 2 1 Cut ครับโอเคครับ